หน่อไม้หน่อไม้ป้าหน่อไม้สังไพ่หน่อไม้หวกบ่ครับนี่
เป็นไส้กรอกใหญ่อีหลี ราคา
โอ้หน่อไม้หวกหน่อไม้ผู้พานตัวนี้
บ่แพงนะครับเชิญที่ร้านของเราได้
กองเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
มาถามมาไทยเบิ่งนะครับ
โอ้ยคือถือแต่เดี๋ยวนี้
พนักงานของเราก็บริการเต็มที่
<laughs> ขายบ่แพงเด้อกำลังสั่งเห็ดละโงกอยู่ครับกิโลนึงบ่ครับเนี่ย
นะครับ เป็นไส้กรอกวุ้นเส้น
โอ้เครื่องกิโลจักบาทแล้วครับ
ทำจากหมู
สองร้อยนะกิโลละสี่ร้อยเนาะ เอาเห็ดละโงกเอาเบิ่งเห็ดละโงกกันป้านมาหลายแท้เนาะบาทนี้เนาะ
เป็นไส้กรอกวุ้นเส้นหมูวุ้นเส้น นะครับเป็นไส้
เอานี่นะครับเด้อเห็ดละโงกเห็ดละโงก เห็ดละโงกมีครับยามนี่เด้อเห็ดละโงกเอามามาพี่น้องมาเอาเห็ดละโงก
ไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับไส้อั่วก็แม่น นะครับไส้กรอกก็แม่นนะครับเลือกหลายอย่าง
ร้อยหนึ่งห้าสิบบาทก็ได้นี่โอ้นี่นะครับเอา
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญร้านของเฮาได้นะครับ
วันพฤหัส ตอนเย็นนะครับเป็นตลาดนัดวันพฤหัสตอนเย็น
แซ่บนะครับกินแล้วติดใจ
เห็ดขอนขาวมีเลยนี่ นี่นี่เขาโอ้ตะอ่อนนี่เนาะเนาะ
นะครับพี่น้อง เดินผ่านไปผ่านมานะครับได้ยินเสียงแล้วก็เชิญแวะที่ร้านของเฮาได้
กิโลละสี่ร้อยนะครับอืมเอา นี่นะครับเด้อเอาพี่น้องมานี่เห็ดนะครับเห็ดเห็ด
ครับเชิญเลือกเชิญชิมได้
เอาตลาดนัดวันพฤหัส
นะครับ ขายบ่แพงนะครับพี่น้องมาถามไทยได้
แม่ แม่ค้าอยู่อยู่นี่ตลอด
คุณน้องคุณเหลย
ตลอด
วันพฤหัส
คุณน้าคุณป้าคุณอาคุณ
ทุกวันพฤหัส
ผมผมจำได้อยู่แต่ก่อนมีลูกสาวมานำ
พ่อคุณแม่นะครับ กลับบ้านกลับซองหรือว่าซื้อ
จ้า
ไปไสแล้วครับลูกสาวบ่นี่
ไปเป็นของฝากก็ได้
ไปเรียนค่ะดาวมหาลัย
นะครับ
ถามหาลูกสาวได้บ่
เชิญที่ร้านของเฮาได้นะครับไส้กรอกยักษ์
<laughs> ไปเรียนบ่ครับบ่
ไปเรียนค่ะ
นะครับไส้กรอกจัมโบ้ใหญ่
โอ้ยลูกสาวสวย
มหาลัยจ้า
นะครับใหญ่อีหลีนะครับแซ่บพร้อม
ๆลูกสาวสวยๆไปเรียนจ้อย <laughs> ดามหาไล่โอ้ยผมน่ะตาซองหาอยู่
กินแล้วติดใจนะครับพี่น้อง
ว่าเป็นทางพุ่นได้ลูกสาวเดี๋ยวนี้
มีสองรสนะครับมีรสเผ็ดแล้วก็รสบ่เผ็ด
โอ้ยนะครับเอา น้ำปั่น
หรือว่าท่านต้องการอยากชิมสองอย่างก็
กะ เบนนี่
เอาอย่างละไม้
เออยี่สิบห้าบาทซ่าไข่มุก
ขายบ่แพงนะครับ
ไข่มุกนี่ฟรี
เดินผ่านไปผ่านมาก็เชิญที่ร้านของเฮาได้
ฟรี ไอ้บ่มีเงินก็ซื้อได้
เป็นไส้กรอกมีมาตรฐานนะครับทำจากโรงงานมีมาตรฐาน
สแกนเอาตันทางแล้วบาทนี้ สแกนเลยโอ้ยท่านสมัยอยู่ห้าจี
เป็นวุ้นเส้นกินแล้วอ่อนนุ่ม
แก้วบักใหญ่ยี่สิบห้าบาทนะครับเด้อเอา
แซ่บ
มามาเนี่ยคนขายกับน้องเพิ่น
นะครับเป็นไส้กรอกชนิดกลางมีสองรสนะครับพี่น้อง
บ่ต้องพูดถึงนี่สวยๆนี่แหละอืมเอาสวยๆเด้อ
มีสองรส มีรสเผ็ด
สวยไป <laughs> สวยเลยน้ำผลไม้น้ำ ชงปั่นเออยี่สิบห้าบาท
ที่
อืม
ที่
เอาถูกๆเอาลูกค้าคุณพ่อก็ทั้งเอา
นะครับงานนี้ก็
เอาน้ำยังแล้วครับ
นะครับมีรสเผ็ดรสบ่เผ็ด
โอ้น้ำบักเผา โอ้กินแล้วบำรุงตัวน้ำบักเผานี่เนาะ
บ้านนั้นบ้าน
เอา
ได้ยิน
โอ้ยโอ้บอกครับบ่ โอ้ยผมละขึ้นลึกไปทางอื่นอยู่นี่ ไปอยู่เมื่อเช้าลงแล้วเด้อลงแล้ว
เชิญชิม
ลงแล้วเมื่อเช้าสองคลิป
ร้านของเราได้
ฝนมันตกสิซื้อน้ำบ่
ไส้กรอกจัมโบ้ไส้กรอกใหญ่
เอามาซื้อมาเนี่ยเอาเนี่ยผู้ขายสวยๆมาละเข้าไปเข้าแถวไปเลย
เชิญนะครับพี่น้อง
โอ้ที่เอาพี่บ่โอ้เอาแก้วละสิบ มีทุกอย่าง อ้าวขอบใจหลายๆเด้อคนสวยคนสวย โอ้ลูกค้าเต็มพึกเลยบ้านนี้พูดนะ <laughs> ลูกค้าลูกค้านักเรียนทั้งหมดอยู่นี่ โอ้ยนะครับ <laughs> คุณยายนั่งอยู่นี่ได้หยังมาขายคุณยาย
ได้ชมปลาค่ะได้กบหน้าเฮ้า
โอ้ยส้มปลา อันนี้ส้มปลาคุณยายบ่ครับ
แมน
อืมเฮ็ดเองบ่ครับ
เลือกเลือกซ้ำนี่เฮ็ดเองค่ะ
โอ้เฮ็ดเองปลาซอยน้อยนี่เนาะ
แมนบ่บ่มีลูกบ่มีก้างค่ะ
บ่มีดูบ่มีกลางถุงเท่าไหร่คุณยาย
ถุงละเศร้าค่ะ เบิดเท่านี้ล่ะค่ะ
เศร้าบาทหมดเท่านี้เหลือสามบาท ขายดีเลย อันนี้บักเลียนแนวตามบักฮวง
เอออันนี้มันแค่รถอัน
บักอันนี้ มันโอ้แค่รอทก็มีบ่คุณแม่
แค่รถกับ
คุณยาย
เลนี่อันนี้เล
โอ้อันนี้มันแหล่อันนี้แค่รอทเนาะ
แค่รถกบหน้ากบหน้า
กบหน้าจักบาทกบหน้าของคุณยาย
อันนี้ห้าสิบกบหน่อยอันนี้ร้อย
ห้าสิบแม่นหยังบังๆอยู่ทางคุณ
อันนี้บักข้าวซื้อ
โอ้บอกข้าวซื้อมากิน
ซื้อมาแต่ฟัง
โอ้ซื้อมาได้พุ่นเด้อนี่เอานี่คุณยายมาสู่วันพฤหัสบ่ครับบ่
แมน
สู่พฤหัสได้อันนี้แล้วเนาะ
แต่เก่าได้ได้กุ้งได้ปลาซิวมื้อนี้บ่ได้ปลาซิวกุ้งเลยได้แต่ปลาขาว
โอ้มื้อนี้บ่ได้เอาฝนก็ตกดีบ่ได้เนาะมื้อนี้เนาะคุณยายเนาะ
มันน้ำลวดขานบ่ได้
โอ้มันน้ำไหล
น้ำลวดมันบ่ขาวหมู่บ้าน
อืมมันน้ำไหลเอาคุณยายมาอุดหนุนคุณยายเด้ออยู่หมองนี่ละ
หมูเขาเจ้าก็ไปพ่อหมูกันยังวะ
เนาะคุณยายมองมองนั่งสบายสบายนี่แล้วเนาะคุณยายเนาะ
แมนขึ้นมาแต่เก่าเขาเจ้าก็นั่ง
อืมขายนี่เอาสบายเด้อปลาส้มของคุณยายเอา ขอบคุณหลายๆคุณยายครับเด้อขายดีเด้อคุณยายเด้อโอ้นะครับ
วันอาทิตย์จังสิได้
อืมอืม นั่งดีเลยนั่งดีเลย
มาเด้อ
วันอาทิตย์ก็มีบ่ยาย
แมนมาก จ้า ได้หลาย ยี่สิบบาทที่ค่ะ
บักบัวบ่นี่
ผักบัวค่ะ
ไปเอามาแต่หนองใดขึ้นหลายครับเสีย
น้องมาห้องบ้านเจริญ
ปาดบ้านแก่นแล่น มัดเท่าไหร่ล่ะคุณแม่ค้า
มาละยี่สิบบาทจ้า
แม่คุณแม่มัดละเศร้าบาท
จ้า
แกพ่อกินแล้วเด้เนาะ
จ้า
โอ้ยแซ่เลยบัก หมากบัวนะครับเด้อเอาเป็นเป็นดอกมากก็จะเป็นหมากหมากบัวบ้านแก่นแล่น เศร้าบาทบักฮุงหน่วยเท่าไหร่แล้วครับนี่
เอาห้องละสิบบาท
หน่วยละสิบบาทจะนั่งหน่อไม้ตำบักฮุง เอามีหมดบาทนี่บักพริกก็มี
น้องไม่มาพี่จ้า
บักพริกหน่อไม้เศร้าบาท
หมากเมาจ้า
หมากเมาบากหมากเมาบากโซนเซล
จ้าขอบคุณ
หน่อไม้ก็เศร้าบาทเอา ขายดีเลยบาทนี่เอาขายดีครับขายดี
จ้า
เอาผู้ซื้อกำลังซื้อเด้อนี่เด้อเอาเข้ามาครับ
บักบัว
เล่เข้ามาเล่เข้ามา เอาคนกำลังหลาย อืม นะ <laughs> โอ้ยนะครับ ไม่นางน้องทายได้อยู่เนาะหล่ะเนาะ ปลาหมึกบ่ล่ะหมึกธรรมดาเนี่ยพี่ ไป พี่ได้แต่ยิ้มหวัดดีครับ เออเอาเอาผู้นั้นเนี่ยอันผู้นี้เราบ่ปาก บ่แต่ว่าออกคลิปได้อยู่ดอกเนาะ ออกได้ดอกคนสวยๆออกได้อยู่อ้าวผู้ขายเนี่ย อันนี้เขาเอิ้นปลาหมึกเนาะ อืมสิบบาทสิบบาทอืม ห้าสิบก็มีแล้วแต่ขนาดของตัว ปิ้งหอมๆบ่เบิ่งกันนะนี่คือหอมคักจังนี่แม่ โอ้ผู้ปิ้งก็เป็นแต่กินแล้วเบิ่งแต่ผู้ปิ้งก็เป็นแต่กินแล้วเด้อ <laughs> ผู้ปิ้งสวยๆหอมขนาด ไหว้ท้องยาวๆแล้วบัดนี้หิวข้าวแล้วเด้อบัดนี้โอ้คือคือ ขายดีเลยนี่ลูกค้าเด้อนี่เด้อ ลูกค้าเลิกเรียนมาพอดีนี่กำลังหิว พอดีกับปลาหมึกเอาเมื่อกินกับข้าวเด้อนี่เด้อ สิบบาทเท่านั้นเด้อตัวใหญ่ก็ห้าสิบบาทเด้อตัวใหญ่นี่เนาะ นี่ตัวใหญ่เด้อครับเอาตลาดนัดวันพฤหัสสู้มื้อเนาะ ฮะ โอ้หกสิบก็มี วันพฤหัสซุมื้อเนาะ วันพฤหัสซุมื้อสวัสดีครับ เออวันพฤหัสยังมื้อแลง ขาประจำเลยเรา ขายดีคือเก่าหลายคือเก่า ปลาตองบางใหญ่เลย หมดแล้ว <laughs> บักตองบางใหญ่หมดแล้ว โอ้นี่ปลาหยังปลาในบ่นี่
ปลาไหน
อืมกิโลเท่าไหร่ปลาในนี่
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทโอ้ตัวนี้บ่ต่ำกว่าสองกิโลพอแล้วเนาะ
จ้าสองสามโลพอ
ใหญ่เลยอันนี้เขาเป็นปลาหยังก่อนนี่
ปลาจาระเม็ดก็
จาระเม็ดของทะเลเนาะ
เป็นบ่อเป็นปลาจาระเม็ดน้ำจืด
นี่ โอ้น้ำจืดกิโลเท่าไหร่ครับจาระเม็ดโลละร้อยเด้อ เอานี่จานละร้อยนะครับอันนี้ก็จานละร้อยปลาเนื้ออ่อนเนาะ
จ้า
อืมปลาเนื้ออ่อนเด้อเอาปลานิ่นแปดสิบบาทปลาแม่นเด้อเอา อืมปลารสก็มีมื้อนี่ปลารสก็มี
ครับผม
เอานี่ของน้องมาเด้อมื้อนี้ตลาดนัดวันพฤหัสเนี่ยมื้อแรกนะครับเด้อ
บัวขาว
อืมบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์บัวขาวเอามาเลยอยากกินเด้อ เอาอยู่ทางเข้าประตูจักหน่อยนะครับยังเยี่ยงมาจักหน่อย
ซื้อกันแล้ว
อืมคนซื้อหลายได้อมื้อนี้คนซื้อหลายขายดีเลยนี่เอา ขายดีเลยเอาขอบจะหลายละอืม
คืนไปพุ่นมาหมื่น
เสียงเพ่งอยู่หมู
เรียกอะไรครับ
เออ หมากอรุณไม่เมล็ดหกสิบบาท ถือเป็นถือบ่นี่ เป็นแต่กินขนาดสีม่วงม่วง
แปดสิบบาท
อืม ฮะ กิโลหกสิบบ่ครับบ่
งานให้ครับ
เขากำลังขายเลยครับเด้อ
หกสิบบาทนะครับ
แม่ค้ากำลังขายอยู่หกสิบบาท กิโลหกสิบบาทวันพฤหัสยามมื้อแลงครับ ยามพฤหัสตอนบ่ายๆแล้วเอาตลาดนัดวันพฤหัสอำเภอกุฉินารายณ์เด้อ เอาพี่น้องอยากได้มาเอาได้เลือกได้ป่ะครับบ่
เลือกได้ครับ
เลือกได้เลือกได้ เอาซื้อเป็นกิโลนะครับกิโลละหกสิบบาท
ครับผม
เลือกได้นี่คือเลือกเป็นพ่วงเนาะ
ครับ
<laughs> เอานี่ก็ว่ามาสวยแต่เอามาแต่ใส่นี่คือสวยครับเดี๋ยวนี้
เลือกเลยครับผม
โอ้ยคืองามแต่ยามมันเป็นอยู่ต้นก็เป็นจังซี่บ่เดี๋ยวนี้
ครับ
มันคืองามครับแต่ว่าเป็นแต่กินพร้อมเอารูปลง <laughs> สะอ่อนด้วยนี่ <laughs> โอ้ยนะครับหกสิบบาทเท่านั้นเด้อเอาองุ่นไร้เมล็ดครับ ตลาดนัดอ่า อ่าอำเภอพีไร่นะครับเนี่ยมื้อแลงวันพฤหัส มาเลยมาเลย โอ้คือสวยเป็นตะออกคลิปเป็นนะ คือสวยออกคลิปเนี่ยเป็นนะ อืมคือขายดีนะครับ บ่มีเงินก็มาเลยเด้อครับสแกน บ่ทายเอาผู้ขายดอกทายผู้เฮ็ดพูน ยิ้มเปื่อยๆอยู่ผู้เฮ็ดบาดนี้ มีจักถาดอยู่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเตาบ่ หกเตา
ตลอนทั่ว
เลาะตลาดพื้นบ้านคุณเด้อ ถ้าเอาผู้เฮ็ดก่อนดอกพูนหกเตาบัดนี้ ขายดีเป็นให้เลยแซ่บเป็นแซ่บอันนี้ พ่อเฮ็ดแล้วเอามาให้น้องเพิ่นปาดแล้วก็ขายเด้อครับเด้อเอานี่เท่าใดขึ้นไปแล้วละ
กล่องละยี่สิบบาทจ้าสาม
อ๋อกล่องกล่องละยี่สิบบาทเนาะ อันนี้ผู้ขายเด้อนี่ผู้อยู่หน้าด้านนี่หน้าตาสิดี ผู้อยู่ทั้งหลังก็ดี <laughs> เบื้องหลังเอาเศร้าบาทขนมครก ซื้อหยังก็ขนมเศร้าว่างบ่
เช่าว่าง
โอ้ขนมครกเศร้าว่างนะครับเด้อเอา ตลาดวันพฤหัส ตอนเย็นนะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์อยู่หม่องนี่แหละครับขนมครกเช่าว่างรับประกันความแซ่บ ใส่ร่วมเศร้าบาทนะครับพี่น้องบ่มีเงินก็มาเลยนะครับเด้อเอาแต่โทรศัพท์มา มีเงินในบัญชีก็สแกนเอานี่ง่ายๆทุกมื้อยุค ห้าจี อ้าวขอบใจหลายเด้อทั้งสอง โอ้ยิ้มเก่งเนาะผู้เฮ็ดนี่แม่ <laughs> อ้าว
นี่
แม่นหยังล่ะครับท่านพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่นหยังล่ะครับ
คือเห็นเลยครับ มีหลาย
คือเห็นเลยเฟรนไฟ
มีหลายอย่างครับ
อืม
เอาเฟรนช์ฟรายสอง
เออเฟรนไฟ
มีเป็นไฟไก่ป๊อปไก่ทอด
มันทอดธรรมดาเนี่ยมั้งเฟรนไฟ
เอาเอาเขย่าผงยังดี
อืม อืมเอาขายดีตัวนี้เนาะเศร้าบาทขึ้นไปละ
แม่นครับ
โอ้ขายดีเลยเศร้าบาทเท่านั้นเด้อ เอาพุ่นน่ะบ่มีหม่องที่เขาเลยล่ะเขาไปเลยเขาบ่ได้สวยๆนี่ออกคลิปจังหน่อยไหมเนี่ยนี่ เออเลิกเรียนมานี่เอา ป้านี่นะครับ เค้กหน้านิ่มสิบบาท เบานี่เอาซื้อฝรั่งทั้งหมดเลยเนี่ย พิซซ่าน้อยเอาซื้อฝรั่ง กินแล้วจะพูดภาษาอังกฤษเก่งแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
<laughs> กินแล้วพูดภาษาอังกฤษเก่งนะครับเฟรนไฟ อาหารฝรั่งทั้งหมดเลยนี่ อืมโอ้สั้นอย่างดี อืมผู้เฮ็ดนี่
แต่งหยังครับ
ฮะ
สิแต่งหยังทันแล้ว
<laughs> สั้นแล้วบ่ โอ้นี่นะครับเขย่านะครับเขย่าเพื่อให้เข้าเครื่องนะครับเฟรนไฟ
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อืม Where you come from เอาละครับโอ้ผู้ขายก็สวยๆด้วยนี่เด้อ อ่าขอบคุณหลายเด้อ
ขอบคุณครับ
ขายดีขายดีตลาดนัดวันพฤหัสยังมาแรงนี่แหละครับมาเลย
ขายดีอยู่ครับ
ขายดีเลยบริเวณนี้ถือว่าขายดีมากเลย เอามาทางพี่ก้อนบ่นี่ฮอดไซแล้วบ่นี่ โอ้ หลายนาที ของเราแม่นอย่างเนาะหวัดดีครับน้อง อืมอ่านป้ายซะก่อน มิดเวย์
เกี๊ยวซ่ามีข้าวหน้าหมูข้าวหน้าเนื้อ
อืมเป็นเป็นอาหารญี่ปุ่นบ่ล่ะ โอ้เป็นอาหารญี่ปุ่น เอื้อนว่ามิดเวย์นี่บ่ โอ้อาหารญี่ปุ่น โอ้นี่ได้แล้วบ่ เอาอาหารญี่ปุ่นบ่เนี่ย
ได้ข้าวเหนียวกับสมปลาหน่อยครับ
โอ้ข้าวเหนียวตัวมันหน่อยแนวแซ่บด้วยน่ะ แช่มก็บอกพริกโอ้ยมาหูจักแนวแซ่บตัวเนาะ เอ้ยบ่มีเงินก็มาสแกนเอาเนาะนี่เนาะ อันถังเท่าโอ้ถังเท่าไหร่แล้วล่ะ
ครับ
ถังเท่าไหร่ล่ะ
อันไหนครับ
ถังเท่าไหร่ใหญ่ๆนี่
อ๋อ กล้องเขานี่บ่ครับ
เออ
ครับแล้วแต่ราคาเลยครับ
โอ้นี่บ่
แม่นครับ
โอ้หกสิบบาทเอาเป็นของญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ครับ
อืมประกอบด้วยหยังล่ะนี่
ตอนนี้ก็จะเป็นอ่าพวก
อืม
เขาไข่ข้นครับ
โอ้นะครับเอาเอาอย่ากินเด้อ
แบบไทยๆเขากับนี่ครับ
นี่ครับอาหารที่ นี่อยู่ตลาดนัดวันพฤหัสยามมื้อแลงนะครับของอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อ เอาของน้องเพิ่นนี่ครับอืมต้องการกินอาหารญี่ปุ่นเนาะ
ครับผม
อืมถูกๆเนาะยี่สิบห้าบาท อืมเอาแล้วแต่ราคาเนาะ
แล้วแต่ราคาครับ
เอาขอบคุณหลายๆเอาขายดีเด้อ
ข้าวหน้าหมูข้าวหน้าเนื้อไหมคะ จ้า
นั่นคือขายดีตลาด
ขายดีดีค่ะ
ใส่กรอกบ่
ไส้กรอกทอดค่ะ
ใส่กรอกทอดวุ้นเส้นธรรมดา
ไส้กรอกทอดจ้าหมูวุ้นเส้นจ้ากรอบอร่อยจ้าแบบทอดนะคะ
อืม อืม อืมเนี่ยกรอบอร่อยเลย
กรอบอร่อยมาก
หอยตกต้นตกเตี้ยนทั้งหลัง
ตัวหนึ่งเส้น
ผู้ทอดผู้ทอดกินทั้งหลัง
แมนค่ะ
หันหลังทอดอย่างดี
มาที่ทอดอย่างเดียว
<laughs> เอา โอ้ทอดอย่างเดียวนี่เครื่องเคียงบักพริกสด
จ้า
กะหล่ำขิง
ขิงดอง
อืมแนวแซ่บด้วยนี่เด้อ
อร่อยมากจ้า
กินอร่อยมากเลยเนี่ยกับใส่กรอกนี่เนาะ
จ้า
ห้าบาทเท่านั้นนี่
ห้าบาทเท่านั้นจ้ะ
ค้ำตาเหลือกห้าบาท
แมน
ก้อนใหญ่ๆนี่
ก้อนใหญ่ๆ
โอ้นะครับเอาแซ่บเด้อห้าบาท
จ้า
สองก้อนก็สิบบาท
แมนค่ะ
สามก้อนก็สิบห้าบาท
แมนค่ะ
สี่ก้อนก็เศร้าบาทอืมถูกต้องเลยเนาะ
จ้า ทอดใหม่ๆร้อนๆ
อืมโอ้จะเห็นหน้าผู้ทายอันผู้ทอดได้หน่อยแม่ <laughs> ผู้ทอดผู้เปิดหน้าพ่อเอาเนี่ยเอาผู้ขายได้เอาขายดีหลายเด้อ
ผู้ทอดว่าเปิดหนาจักเทีย ค่ะ
โอ้ยถือถือได้ใส่กรอบเป็นแต่แซ่บอีหลีนี่แม่
ค่ะแซ่บค่ะ
ถ้าสั่งเป็นแต่แซ่บปานนี้ใส่กรอบ อ้าว <laughs> โอ้กำลังมาสื่อได้ผู้สื่อได้นี่เด้อ เอาแม่หนังนางตั้งอยู่นี่บ่เนี่ย
ข้าวแบบน้ำแตง
นั่นหยังมาขายดีนะครับ
ข้าวแตนค่ะ
ข้าวแตนบ่
แมนค่ะ
อืมนี่ผู้ซื้อนี่สวยๆบ่นี่
มีแต่ยูทูบเบอร์เนาะ ลายขนาดเลย
<laughs> โอ้ยผู้ขายก็
ไอ้ผู้ขายกับผู้ขายกับเฮ็ดช่องด้วยกันนะจ๊ะ
สวย เออผู้ขายก็สวย
ฝากช่องบุญล้อมด้วยนะนี่
บุญล้อมบ่ครับบ่บุญล้อมข้าวแตนบ่
ล้อมค่ะ พี่ได้โฆษณาเลี้ยวแล้ว จ้ะฝากเนี่ย รอ stream อย่างเดียว
อ๋อเป็นซ่องหยังซ่องกันเฟซบุ๊กบ่
เฟซบุ๊กค่ะพ่อ
โอ้นี่แม่นหยังครับอืม
ของพี่กี่ถุงจ้า
อีสานทำกิน
โอ้ยสารเอามื้อนี้ ยูทูบเบอร์ทั้งหมดเอาเข้ามาเลยครับ ผ่านหน้ากล้องผมออกหมดเด้อ ออกหมดนั่นล่ะอืมเอาเขา เอาเข้ามาไหมครับ
อีสานทำกินสิ
เขาเอิ้นข้าวหยังก็ครับนี่ข้าวแตนบ่
ข้าวแต่น้ำแตงโมค่ะ
โอ้ข้าวแตนน้ำแตงโม
แมนผู้ใดอยากได้สูตรไปช่องบุญล้อมเลยค่ะบุญล้อมสอนไว้อยู่ค่ะ
ไปโอ้สอนไปเลยในซ่องกันละ
แมนค่ะ
ขนมนางเล็กแมนบ่
ยี่สิบห้าบาทจ้ะ
ขนมนางเล็กแมนบ่
แมนค่ะ
เอา เออขนมเล็กก็แมนข้าวแตนก็แมนเนาะ
ยี่สิบห้าบาท
เอาบุญล้อมยังก็บุญล้อม
บุญล้อมสุริโยค่ะพ่อจ๋า
โอ้บุญล้อมสุริโยเข้าไปเบิ่งเลยใน เฟซบุ๊ก เด้อ เอานี่ของน้องเพิ่นมันยังก็ของน้องเพิ่นนี่
อีสานทำกินค่ะฝากนี่เด้อจ้า
โอ้อีสานทำกิน อืมอยู่บัวขาวนี่บ่ละ
แมนค่ะ
อีสานทำกิน
ค่ะ
โอ้เจ้าของซ่องหน้าตานี่ดีด้วยนี่เนาะ
ขอบคุณจ้า
เจ้าของซ่องหน้าตาดีด้วยอีสานทำกินนะครับด้วยเอาเข้าไปเบิ่งเฮา อืม โอ้ครับสวัสดีครับ โอ้ยมากเด้อันเขากล้องให้นี่ไหม มาดีใจหลายแท้เนาะ
ของอีสานทำกินมานี้อย่าเพิ่งไปมานี่ให้พี่ก่อน มาลองใหม่เลยกัน ใช่ไหมเอ็มเอ็มไปติดตาม
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง พ่อสิออกโฟกคลิปบัดนี้เบิ่ง ที่ลาสิออกโฟกคลิปให้ละ
คะ
สิออกโฟกคลิปให้เบิ่ง เดี๋ยวนี่นี่เอาคนสวยๆออกโฟกคลิปให้
คนสวยเราเนาะคนกี่ได้บ่
ออกหมดนะครับ <laughs> เข้าหน้ากล้องออกหมด <laughs> ละง่ายหนาขึ้นหน่อยนะนี่ อืมเอา ขอบใจได้หลาย
จ้า
อืม
ตะลอนทัวร์บ่คะอีหยังก่อน นครตะลอนทัวร์ของคนรักอัน
ท่องเที่ยวสถานที่ที่ลงในอัน อ่าเพจบัวขาวเพจของกินเพจ นั่นแหละที่ลงอยู่ อืมเอาขอบใจหลายละ ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อที่ติดตามรับชม นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ลืมนะครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับสวัสดีครับ